ที่สุดของความคลั่งรักค่ะ คู่รักใหม่ช่อง 3 เปิดตัวแล้วอวดรูปคู่เต็ม IG กันเลยทีเดียวค่ะ จากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง และสุดท้ายก็กลายมาเป็นคนคลั่งรักโดยสมบูรณ์แบบแล้วค่ะสำหรับคู่รักใหม่ป้ายแดงของทางช่อง 3 อย่างพระเอกหนุ่มเจมมาและนางเอกสาวพายรินรดาแก้วบัวสาย เพราะหลังจากที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นมาเป็นแฟน เรียกได้ว่ามีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างรัวๆ โดยเฉพาะเจมมานั้นที่ลงรูปคู่แบบรัวๆจนแฟนๆต้องแซวเลยค่ะว่า IG ของเจมหรือของพายกันเนี่ย ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ให้ได้ติดตามกันอีกครั้งค่ะ หลังไปเดทกันที่คาเฟ่พร้อมแคปชั่นเอาไว้ท่ามกลางแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่า IG พี่เจมหรือ IG ของพายกันแน่ทำเอาแฟนๆสับสนเลยล่ะค่ะว่าตกลงเป็น IG ของใครกันแน่ค่ะ เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่ภาพคู่จริงๆ แม้ก็ต้องบอกว่าคู่นี้หวานแบบไม่มีหมดโปรเลยจริงๆค่ะ